สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ แต่ก็ ยังปลูกต้นไม้อยู่ได้ครับท่านผู้ชม เป็น เวลาเหมาะเจาะ อยู่นะครับที่จะปลูกต้นไม้เศรษฐกิจของเรา แล้วก็ ปลายฝนแบบนี้แหละครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นอากาศที่ ปลูกต้นไม้ งามเป็น อย่างยิ่งเลยทีเดียว ก็อยากจะเชิญชวนครับท่านผู้ชมมาปลูกต้นไม้ ด้วยกันเนาะ ท่านใดที่กำลังจะปลูกอยู่ก็ไม่ต้องกลัวครับว่าจะ ไม่ทันฝนนะครับ ก็ทันอยู่ครับ พายุก็มีอยู่ 2-3 ลูกด้วยกันครับท่านผู้ชมที่จะ ตกลงมาในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้เนาะ ครับ ก็มาดูครับท่านผู้ชมว่า จะปลูกต้นไม้เศรษฐกิจอะไรดี ในช่วงระยะเวลา 3-5 ปีให้ได้เงินเร็ว นี้ก็ เป็นโจทย์หนึ่งครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมจะ นำมา ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจของท่านในแปลง ของท่านให้มันได้เงินเร็วนะครับ ให้ตอบโจทย์นะครับ บางท่านก็ไม่อยากจะรอถึง 10 ปี 15 ปี 20 ปี 30 ปีขึ้นไปครับท่านผู้ชม อันนี้นายรักต้นไม้ก็เคยนำเสนอหลายครั้งแล้วนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ เราจะมาดูครับท่านผู้ชมว่าไม้เศรษฐกิจเราแบ่งเป็น 3 ช่วงระยะนะครับ ก็ เป็นไม้โตเร็ว ไม้โตระยะปานกลาง แล้วก็ไม้โตช้าครับท่านผู้ชม แต่นายรักต้นไม้จะ นำมานำเสนอวันนี้นะครับ ไม่ใช่ไม้ ที่โตเร็ว แล้วก็ โต ปานกลางหรือว่าโตช้าครับท่านผู้ชม แต่มันเป็นไม้ที่จะ ทำให้เรา ได้เงินภายใน 3 ปี 5 ปี แล้วก็ 10 ปีครับท่านผู้ชม ต้นไม้พวกนี้ครับ จะเป็นไม้ ที่ท่านผู้ชมรู้จักกันเป็นอย่างดีครับท่านผู้ชม ก็คือต้นไม้ที่เราท่านปลูกอยู่นี่แหละครับ แต่ในแปลงที่นายรักต้นไม้เอามาให้ท่านผู้ชมชมอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็เป็นแปลงของต้น เรียกว่ามะฮอกกานีเนาะถือว่าเป็นต้นไม้โตระยะปานกลางครับท่านผู้ชมเหมือนต้น สะเดาเราเนี่ยแหละครับ ไม้มะฮอกกานีก็ เป็นไม้ที่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ทั่วไปนะครับ อยู่ตาม สถานที่ต่างๆที่เขาขุดล้อมไปปลูกครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่า เป็นไม้ที่ ท่านผู้ชมไม่รู้จักนะครับ นายรักต้นไม้จะบอกว่าครับท่านผู้ชม 3-5 ปี 10 ปีนี้นะครับ นั้นก็คือไม้ขุดล้อมครับท่านผู้ชมไม้ขุดล้อม ที่สามารถตอบโจทย์เราได้ สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับหรือว่า คน รุ่นลุงๆอย่าง นายรักต้นไม้แล้วนะครับก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่ต้องรอนานนั่นเองเนาะ ไม่จำเป็นที่จะเป็นต้นไม้ที่ นายรักต้นไม้นำเสนอนะครับแต่เป็นต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็น ชอบว่าท่านผู้ชมจะปลูกแล้วนะครับหรือว่าตลาดเขากำลังต้องการอยู่ครับท่านผู้ชมก็เป็นต้นไม้ ขุดล้อมเนี่ยแหละครับเราปลูกในระยะที่1ไร่ก็สามารถทำเงินให้เราได้ครับท่านผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องปลูกในระยะที่ห่าง เหมือนต้นไม้ ที่ต้องใช้เวลานานนะครับอย่างเช่น พวกไม้เศรษฐกิจ ที่โตช้านะครับก็จะต้องปลูกห่างๆนะครับก็ ระยะ3 คูณ 5 4 คูณ 6นะครับ4 คูณ 4ก็อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมแล้วครับท่านผู้ชม ปลูกในระยะ1 คูณ 1ก็สามารถปลูกได้นะครับนายรักต้นไม้ เล่าให้ฟังนะครับว่า เราไปเห็น ตลาดไม้ขุดล้อมครับท่านผู้ชมก็จะเป็นแหล่งๆนะครับอยู่ใกล้ชานเมืองของกรุงเทพนะครับซึ่งกรุงเทพเองก็จะเป็น แหล่งศูนย์รวมต้นไม้ล้อมนะครับเพื่อที่ คนเมืองเนาะก็เอาไปใช้ในการ ที่ปลูกในสวนจัดสวนต่างๆให้ได้ต้นไม้ที่โตเร็วนั่นเองนะครับคนกรุงเขาไม่ชอบรอนานครับก็เลยมีสถานที่ปลูกไม้ล้อมอยู่ตาม ชานเมืองต่างๆนะครับอย่างเช่นนครนายกนะครับหรือว่า ราชบุรีนะครับกาญจนบุรีพวกนี้นะครับก็จะ ได้ป้อนพวกไม้ล้อมเข้ามา สู่กรุงเทพมหานครของเรานะครับวันนี้นายรักต้นไม้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับอย่างอยู่ทางภาคอีสานนะครับ อย่างจังหวัดที่เป็น ด่านการค้าใหญ่ๆนะครับหัวเมืองนะครับกลางเมืองนะครับเช่นขอนแก่น อุดรธานีอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น แหล่งที่ต้องการไม้ขุดล้อมครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใกล้ๆนะครับตัวเมืองใหญ่ๆนะครับก็สามารถปลูกได้เช่นกันเนาะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวคิดนะครับที่จะ นำ ต้นไม้มาปลูกนะครับแล้วก็สามารถขุดล้อมขายให้ กับพ่อค้าที่อยู่ใกล้เคียงได้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ เรามีพื้นที่น้อย เราก็ปลูกต้นไม้ในระยะประชิดนะครับ ในระยะที่ ไม่เปลืองพื้นที่นั่นเองครับท่านผู้ชม ใน1ไร่ก็สามารถได้ต้นไม้หลายร้อยต้นนะครับ แล้วก็เป็นเงินขอให้ กับเรากลับคืนมาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสิ่ง หนึ่งนะครับที่นายรักต้นไม้ นำเสนอมาให้กับท่านผู้ชมได้เอาไปฉุดคิดนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ราคา พอๆกันกับต้นไม้ในระยะ 20-30 ปีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมไม้ขุดล้อมพวกนี้นะครับ นั่นแหละครับก็ ไปศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วนายรักต้นไม้เองก็จะนำเสนอเกี่ยวกับไม้ขุดล้อมมาให้กับท่านผู้ชมใน โอกาสต่อไปครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ นายรักต้นไม้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดี